3 คน3 ปอนี่ มีบทบาททางการเมืองตั้งแต่ปฏิวัติปี 49 แล้วซุกตัวอยู่ในกองทัพ แทรกแซงการเมือง สร้างอำนาจสร้างบทบาทสร้างผลประโยชน์ตลอดมา ปี 50 กดดันนายกสมชายลาออกทางทีวี ปี 51 มีการตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ปี 52 53 มีการปราบปรามประชาชน ตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ปี 57 สมคบกับ ขบวนการนายสุเทพเทือกสุวรรณ จนกระทั่งมีการรัฐประหาร แล้วพวกเขาก็เข้าสู่อำนาจ จนปัจจุบัน เหิมเกริมขนาดร่างรัฐธรรมนูญของตัวเอง กำหนดล็อกสเปค ให้นายกต้องชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น คนพวกนี้มีอำนาจต่อเนื่องในกองทัพยาวนานมา10 กว่าปี คนแรกเป็นผบ.ทบ.คนที่สองเป็นผบ.ทบ.คนที่สามเป็นผบ.ทบ.แล้วยังตั้งทายาทผบ.ทบ.เรื่อยมา ผมถามจริงๆว่า อำนาจใดก็ตามในบ้านเมืองนี้ เครือข่ายอิทธิพลใดก็ตามในบ้านเมืองนี้ ท่านเลือกจะไว้ใจคนพวกนี้จริง ท่านเลือกไว้ใจคนถือปืน ถืออำนาจเผด็จการ คุมกองทัพมายาวนาน และไม่มีทีท่าจะถอยออกจากอำนาจทางการเมือง ท่านไว้ใจ คนที่เอาพี่เอาน้องเอาลูกเอาหลาน เข้ามามีผลประโยชน์มีอำนาจวาสนามียศศักดิ์ ท่านไว้ใจ คนที่เข้ามา แล้วตั้งพี่น้องทหารของตัวเองเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจทุกชนิดทุกบอร์ดบอร์ดกันจนมองไม่เห็นทั้งประเทศมีแต่บอร์ดทหารทุกบอร์ด ในประวัติศาสตร์ทุกชาติบ้านเมือง คนที่เป็นภัยต่อความมั่นคงอย่างแท้จริง คือกลุ่มคนถือปืนที่มีอำนาจต่อเนื่องกันยาวนานเท่านั้นไม่ใช่ประชาชนมือเปล่าอย่างพวกเรา ไอ้พวกนั้นแหละครับตัวอันตราย คนมี M16 คนมีรถถัง คนมีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ในมือ คือภัยคุกคามที่แท้จริง ไม่ใช่ประชาชนมือ10 นิ้ว และพูดก็พูดกับเรานี่ไม่ได้มือ10 นิ้วมีแค่3 นิ้วเท่านั้น ดังนั้น ถ้าคิดผิดคิดใหม่ ถ้ายังไม่ได้คิดก็คิดเสีย เพราะประชาชน เขาตัดสินใจชัด ว่าจะเดินหน้าไปสู่การปกครองในวิถีทางประชาธิปไตยให้ได้นี่คือเส้นทางที่เราเลือกแล้ว นี่คือเจตนารมณ์แท้จริงร่วมกันของประชาชน เจ็บ จนถูกกดขี่ถูกเหยียบย่ำถูกรังแกแต่ไม่เคยยอมแพ้เว้ยเพราะกูคือประชาชน ไม่มีปืนจะสู้ ไม่มีกระสุนจะยิง ไม่มีอำนาจจะกดขี่บีทา ไม่มีคุกตาราง ไว้สั่งจำขังแต่มีหัวใจมึงฟังไว้มีหัวใจโว้ย นี่คือประชาชน ผมไม่เชื่อว่าพวกคุณจะมีหัวใจ ถ้าพวกคุณมีหัวใจพวกคุณต้องรักประชาชน ถ้าพวกคุณมีหัวใจ คุณต้องเจ็บปวดกับความสูญเสียของประชาชน ถ้าคุณมีหัวใจคุณต้องเห็นหัวประชาชนที่นอนตายกลางถนนนอนตายคาเตียง แต่คุณไม่แสดงออกสำนึกเหล่านี้ คุณไม่มีหัวใจนี่ว่า คุณคิด แต่จะเหยียบบาประชาชน คุณคิด แต่จะเหยียบย่ำประชาชน คุณได้ใจ คุณโอหัง คุณคิดว่า ถึงวันหนึ่ง กำลังที่คุณสั่ง